เอาดินใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ พี่ก็ให้ดิน เอาดินใหม่แล้วค่ะ Yes, Daddy. เอาดินใหม่อีกแล้วก็วันนี้ <laughs> สรุปว่ายังไงคะ ดิฉันก็งานเข้าอีกแล้วค่ะเนี่ยนี่ดูค่ะ <laughs> งานเข้าอีกแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะ คืนนี้ดิฉันไม่ต้องนอนแล้วค่ะ4 ทุ่มเพราะตะวันมันมีอยู่ <laughs> ดูคนขนดินส่ง <laughs> เข้างานเข้างานเข้า งานเข้าอยู่แล้วครับ ดูไอ้พวกอยู่เมืองนอกก็ทำอะไรจะได้รู้อยู่สวยๆงามๆอย่างเงี้ย เห็นอยู่สวยๆอย่างงานอย่างเงี้ย นี่ดูกระเทียมก็นอนรอฉันอยู่แห้งแล้วแห้งอีกนี่ มาเห็นสวยๆอย่างเงี้ย งานฉันเพียบเลยนะคะ งานฉันเพียบเลยนะคะ นี่แล้วเมื่อวานนี้ ให้สามีมันไม่มีเนื้อที่แล้ว เพราะว่ามันจะปลูกเยอะเห็นไหมคะนะอันนั้นก็คือมะเขือเทศเดี๋ยวมันสูงขึ้นมาแล้วคุณจะเห็น ดูดูงานมันเข้า งานมันเข้า จะได้รู้ว่าพวกที่อยู่เมืองนอกมันทำอะไรกันมั่ง <laughs> มันไม่ได้ยกแต่แก้วไวน์ด้วยนี่ มันแต่ทุกอย่างนะคะทำด้วยความสนุกสนานนะนี่ นี่ วันนี้ก็งานเข้าเนี่ยไปเอาดินมา เอาดินมา โอ้โห งานดิฉันก็เข้าอยู่แล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ดิฉันเข้าบ้าน4 ทุ่มนะคะ เพราะว่าอะไร <laughs> อยากจะทำอะไรให้มันเสร็จ เห็นสวนสวยๆเนี่ย รู้ไหมว่างานก็เยอะนะเนี่ย ถ้าไม่หวีดเขาไม่อะไรเขาอย่างเงี้ย เหมือนบ้านเราอะไรถากรุ่นเนาะถากรุ่นต้องถากรุ่นค่ะ แต่อันนี้ไม่ต้องถากค่ะ มุดเข้าไปแล้วก็ไปดึงทีละเส้นทีละเส้นค่ะนะแต่ชีวิตมันสุขนะคะเพื่อนๆเนี่ยสุขสุขแล้วน้ำดิฉันมันพุ่งดีจริง ๆ เลยช่วงนี้เหมือนเงินเลยโอ้มา ก็พูดมากเนาะไปทำกันเลยดีกว่า นี่มันกี่โมง นี่มัน4โมง23เดี๋ยวก็วันนี้ดิฉันก็ประมาณเสร็จ3 ทุ่มเนี่ยจะเคลียร์พวกนี้ดอกไม้มันไอ้นี่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมคะ ก็มาตัดมันค่ะ เพราะว่ามันจะดูดพลังงาน เราก็ต้องมาตัดเนี่ย ที่จะให้สวนสวยได้นะคะ มันก็ต้องแบบใส่ใจเนาะนั่นโน่นนั่นนี่มันต้องแบบว่า ทุกอย่างค่ะ เราใส่ใจมัน มันก็สวยให้เรา แล้วดาก็มีรูปให้เพื่อนๆสวย เนี่ยก็ตัดแต่งแล้วแต่วันนี้เราจะเอาดินมาใส่นี้ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าที่รัก can you take that please? งานไม่ใหญ่นะคะวิแต่เขาบอกค่ะ งานเยอะมากค่ะวิ Daddy, I like the what you call ปะ